แล้วเขาไม่เป่าเลยอ่ะกินทำไมอ่ะ
แม่กดอัดแล้ว
เสียง
อร่อย เอาปูอัดด้วย เอาไข่
หนูจะปฏิเสธหมดทุกคนแล้วตอนเนี้ย ครับ ไม่รู้เวลา
เป่าก่อนนะ
รถเส้น มันเป่า
<laughs> มันไม่ร้อนเหรอ กัด มันเยอะเกินก็กัดกัดเออ สุดยอด